สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Rising World นะครับ อันนี้เป็นเกมใหม่นะครับ ก็คือเป็นเอ้ยไม่ดิเป็นเกมเก่านะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมาเห็นนะครับ ก็เลย ว่าจะลองซื้อมาเล่นดูนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่สามารถเล่นแบบออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ออนไลน์แบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ คล้ายๆกับเกม Rust นะประมาณนั้นเลย แต่ว่าภาพมันออกจะกากกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าเรื่องระบบนี่รับรองครับว่าสนุกแน่นอนนะครับ พวกผมลองไปดู trailer หรือว่าตัวอย่างมานิดๆหน่อยๆแล้วด้วยนะครับ ก็คือเกมเนี่ยเราสามารถสร้างบ้านได้แล้วก็แบบว่าเป็นเมืองใหญ่ได้เลยนะ ก็คล้ายๆกับ Minecraft หรือว่าอะไรเทือกนี้นะครับ ก็ทำเป็นเมืองใหญ่ได้นะ ไม่มีดอกไม้ด้วย เก็บดอกไม้ได้ด้วยครับ เอ้ย หลุม รู้สึกว่าเกมนี้นะตอนให้สร้างโลกเนี่ย มันจะมีให้สร้างถ้ำด้วยนะ ก็คือว่าจะปิดหรือว่าเปิดถ้ำ แต่ว่าผมเลือกเปิดถ้ำครับ เฮ้ยแม่น้ำ เฮ้ย นะเพราะว่าไอ้เกมนี้มันมีค่าความหิวน้ำแล้วก็หิวอาหารด้วย ลองดูด้านล่างมุมขวา ซึ่งผมคิดว่าการจะสร้างบ้านนะครับ เราต้องสร้างบ้านใกล้ๆกับแม่น้ำนะครับ มันถึงจะดีครับ เฮ้ยวัว ฉอกหัวแตกมานี่ โอ้โหนี่วัวเนี่ยทำไมวิ่งไวอย่างวะ ตีตูดตีตูด ฟันตูด เอื้อตายโอเค มันต้องได้เนื้อครับ นี่ได้เนื้อมา4ชิ้นแล้วก็หนังวัว ซึ่งผมก็ไปล่ามาก่อนแล้วนะครับ ได้เนื้อไก่กับ แพะนะครับ แพะ เนื้อโกดนะครับ โอเค โกดนี่มันไม่ใช่ผีนะครับ <laughs> โอเค ตัดต้นไม้ จงแตก ไม่แตกเว้ย เอาต้องตัดต่อด้วย โอ้หลายขั้นตอนนะเนี่ย กว่าจะได้ไม้มาซุงหนึ่ง ตัด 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 เจาะ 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 เฮ้ย จะฟันดีไม่ฟันดี <laughs> เล่นอะไรเนี่ย อ่ะ โอเค เฮ้ย มันได้แค่นี้จริงอ่ะเนี่ย เอ้ย hide body ซ่อนศพซ่อนศพ โอ้โห มันไม่ใช่ซ่อนแล้วเนี่ย อันนี้มันทำให้ศพสลาย เอ้ย หมู นี่แน่ คุณค่าทางอาหาร เฮ้ย แต่ว่ามันฆ่าง่ายแฮะ เบคอน โอ้ เห็นแล้วหิวครับเนี่ย แล้วก็หนังหมู เกมนี้สัตว์เยอะนะครับ นี่มี มันคือลูกอะไร มะเขือเทศหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ กด inventory ดูของไงแล้ว ใช่ครับ เป็นมะเขือเทศ กินได้ป่ะ อ๋อ คลิกเมาส์ขวาค้างไว้นะครับ โอเค ขอศึกษาปุ่มก่อน นี่มันมีการชวนเพื่อนมาเล่นได้ด้วย โอเค jump space sprint walk drop item กด Q โอเค Z zoom move move โอเค อันนี้ปุ่มเดิน inventory ขอเป็นแท็บละกันครับ ง่ายดี chat กด T compass K clock ดูนาฬิกาได้ด้วย โอเค save ก่อน แล้วก็กด O ดูเวลา มันไม่เห็นขึ้นเลย โอเค กด Tab นี่ช่อง craft เรา craft shelter ได้นะครับ small shelter ที่พักชั่วคราว แล้วก็ไฟ แล้วก็ เอาอันนี้เป็นที่เสียบไม้อะไม่ใช่ที่เสียบอีก ก็คือเป็น คล้ายๆกับที่ย่างอาหารอะไรเงี้ยครับ ก็คือทำให้ย่างได้ง่ายขึ้น แต่เดี๋ยวเราค่อยสร้างก่อนนะครับ ขอหาพื้นที่เหมาะๆในการสร้างบ้านก่อน ตอนนี้เดินหาพื้นที่แล้วก็เก็บของไปด้วย นะเอ้ยมีถ้ำด้วย เออใช่มีถ้ำด้วยครับ ตอนนี้ยัง เอ้ยบ้านใครวะ อันนี้ตัวเล่นแบบซิงเกิลนะเนี่ย น่าจะเป็นบ้าน NPC หรือว่าเป็นบ้านให้ drop เฉยๆก็ไม่รู้อ่ะอ๋อเป็นบ้าน คนที่อยู่ก่อนตูเฮ้ยมีกรงกระดูกด้วย น่ากลัวมีกล่องสมบัติด้วยครับ เย้ iron แล้วก็อะไรเนี่ยค้อน hammer แล้วก็ที่เกี่ยวข้าว โอ้ทุบได้ป่ะเนี่ย ทุบเอากลับบ้านเอากล่องกลับบ้านกล่องสวยดีครับ บ้านหลังนี้ผมไม่เอานะครับ <laughs> หายเฉยเบย โอเค เฮ้ยมันมีบ้าน drop ด้วยเว้ยมันมีบ้าน spawn ด้วยผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย โอเคต้องไปหาบ้านดีกว่าดังนั้น ให้ดื่มน้ำได้ป่ะ ดื่มน้ำโอเค you drink โอเคดื่มแล้วดีครับผมนึกว่าต้องทำกระติกน้ำนะครับถึงจะดื่มได้ อันนี้เชอรี่ลูกเชอรี่ มันทำไมมันต้องเป็นหลุมอุกกาบาตด้วยเนี่ย หลุมตื้นๆเนี่ย แบบที่เคยเจอเนี่ยมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยเอ้ยเริ่มมืดแล้ว มีความรู้สึกว่าเริ่มมืดแล้ว ต้องรีบหาแอ่งน้ำแล้วก็สร้างบ้าน เก็บหัวมันไปด้วยไม่ใช่หัวมันเก็บมะเขือเทศไปด้วย แอ่งน้ำ นั่นหัวมัน หัวมันแน่ๆใช่เปล่า เอ้ยแตงโม โอ้เมลอนกับแครอทมีแครอทด้วย อึสอึส เฮ้ยอันนี้ฟักทองเหรอเนี่ย หลากหลายผลไม้มาก โอ้โหฟักทองจริงด้วย พัมกิน แล้วแต่แหล่งน้ำมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย จะมืดแล้วเออตรงนี้แหละตรงนี้เนี่ยโอ้โหพื้นที่ดีมากครับ พื้นที่เรียบๆง่ายๆจัดไปสร้างบ้านเอ้ยมีการใส่ชุดเกราะด้วยครับ แล้วจะสร้างเริ่มจาก shelter เหรอ อ๋อนี่ไงมันมีการปักเสาด้วย แล้วก็เชือกเอ้ยไฟครับไฟ torch light กับแสง medical bandage แล้วก็เฟือกครับผม มันมีการขากด้วยเนี่ยไอเกมนี้ แล้วก็โต๊ะ craft โต๊ะ craft ครับผมแน่นอนอยู่แล้ว เราจะสร้างแคมป์ไฟก่อนเลย ใช้ stone 9 เรามี7ใช้ stone 9 stone นี่หาง่ายครับ ปัญหาคือจะขุดตรงไหนแล้วเนี่ย เราไม่อยากให้พื้นที่บ้านเรามันจะเสียรูปร่างนะโอ้โหตรงนี้เลย โอ้พื้นที่ตรงนี้โคตรดีครับ มีทั้ง dungeon แล้วก็มีแอ่งน้ำด้วย ดีครับดีจะได้ไม่ต้องเดินหาหินไกลๆอยู่ ขุด โอเค ได้ยินมาแค่นี้ก็คงสร้างแคมป์ไฟได้แล้ว แล้วก็ craft แคมป์ไฟ craft แล้ว เสร็จได้มาหนึ่งในแคมป์ไฟนี่ ตั้งก่อนเลยครับ ตั้งไหนดี ตั้งนี้ละกัน โอเคตั้ง ปึ๊กโอ้ยพลึบขึ้นมาอย่างนี้เลย การจะย่างได้มันต้อง craft ไอ้นี่ก่อนแน่ๆ ที่เสียบย่าง ไหนวะที่ปิ้งย่างนี่ ใช้ stick 12 stick ต้อง craft ไม้ stick ก่อนนี่ ใช้ lumber อ้าวหมูคิดสั้นทำไมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งคิดสั้นเอามันตายแล้วนี่ว่ะ จมน้ำตายเวรกรรม ได้เนื้อมาฟรีเลย <laughs> หมูจมน้ำตาย จะอ้าว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนึกว่าขึ้นไม่ได้ ตัด นี่แน่ โอเค แล้วก็ craft lumber ไม้1ชิ้นนะครับจะได้มา4ได้มา4ท่อนโอ้โหโคตรเยอะอะ แล้วก็ craft ไม้ stick เยอะๆเลยครับ ปึ๊บ โอเค inventory ไม้ stick เรามี64จากนี้ก็ craft ที่ย่างเดี๋ยวโต craft ค่อยก่อน เชสเตอร์ก็น่าสน craft ก่อนเลยครับใช้ไม้ stick 32เลยเนี่ยโคตรเยอะ ตัวก็สร้างได้อยู่ แล้วก็นี่ที่ย่าง ที่ย่างอยู่ไหนอยู่นี่ เราจะทำแคมป์ไฟครับย่างเนื้อกินก่อน อ๋อหลอดอาหารมันจะไม่ได้ลดนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนสีผมคล้ายๆกับ DC นะฮะ ตอนนี้หลอดอาหารเนี่ย เริ่มเป็นสีเขียวๆอ่อนๆแล้วครับลองเนี่ยลองสังเกตดูครับ สีเขียวอ่อนๆแล้ว ส่วนน้ำนี่ยังเป็นสีเขียวเข้มครับก็คือยังเต็มอยู่นะครับผมคิดว่างั้น โอเคจากนั้นก็เอาเนื้อไปย่างไอเนื้อมันจะมีการเน่าไหมเนี่ย ไม่ใช่จะกินย่างเนี่ย ย่าง เอาใส่ไปอ่ะเอ้ยใส่แคมป์ไฟไงเนี่ย ไม่ใช่ drop เก็บก่อนโอเค เอ๊ะมันย่างไงครับ บอกเลยกับผมย่างไม่เป็น เพราะว่าซื้อมาก็เล่นเลยนะครับยังไม่ได้ศึกษาเกมเลย เอ้ยไก่ เอ้ยลมมันย่างได้แต่ไก่เนี่ย ส่วนพวกเนื้อนี่ก็คงต้องเอาไป เข้าตู้อบอะไรงี้หรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นมั้ง แต่ว่าไก่ย่างได้ครับ โอ้เรามาดูไก่นี่สิ ไก่ แล้วก็เชสเตอร์ที่พักชั่วคราวครับ ตั้งในป่าอย่างนี้เลย นี่เดินนอนนอนแล้วงูฉกนี่ <laughs> ชิบหายแน่นอน โอเคอ๋อนี่ในนอนข้ามวันเวลาได้เอ้ยอย่านอนชิบหายอุ้ยอุ้ยเกือบ คืนนอนตอนย่างไก่ไก่แม่งก็ไม่อะดิ ไก่ต้องรอให้มันสุกก่อนครับเนี่ย รอนานเอาเรื่องอยู่นะ ตอนนี้เลือดก็ลดด้วยครับเพราะว่าผมไฟกับม้ามาเอ้ยไฟกับไอ้แพะมาแล้วมันก็ขวิดเลือดลดเลย ยังไม่สุกว่าแต่ดูยังไงว่าให้มันสุกหรือมันไม่สุกเนี่ย ดูจากภายนอกอ่ะดูยากเหลือเกิน ระหว่างนั้นก็ตัดต้นไม้ก่อนละกันครับเราฆ่าเวลาในการย่างเนื้อไก่นะครับ ซึ่งในการสร้างบ้านเนี่ยผมว่ามันต้องใช้ไม้เยอะแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้นนะครับก็ทุกเกมมาแหละ ตัดไม้ไปก่อนนะ ตัดยันรากเลย โอเค ย่างเสร็จยังเอ้า เอ้ย ไอ้ไก่อย่าทำให้ตกใจดิ เออยังไม่สุกอีกเหรอเนี่ย ยังจะนานไปแล้ว เอ๊ะ นี่มันนานเกินเหตุนะเนี่ย มันจะนานเกินไปแล้ว เอออะรอก็ได้ครับ นั่งรอจนกว่าไก่จะสุกครับไม่สุกเราไม่นอนครับ วันนี้ครับต้องได้กินเนื้อไก่ ไม่ได้กินเราไม่ยอม ไม่ยอมเด็ดขาด เห็นไก่แล้วต้องกินไก่ครับ เนื้อหมูก็อยากกินนะแต่กินไม่ได้อะมันไม่รู้มันย่างไม่ได้ครับมันย่างไม่ได้ นะเนี่ยมันเสียบย่างไม่ได้ เออแล้วเนื้อสเต็กล่ะ ไม่ใช่ดิไอเนี่ยเบคอนนะเบคอนย่างได้ป่ะ เบคอนก็ย่างไม่ได้ เออเอานอนเลยละกันครับรู้ดำรู้แดงเลยว่ามันจะไหม้หรือเปล่า เผลอๆตื่นมาก็ยังไม่สุกโอ้ยดูตาครับ ปรีปรี เอ้ยอย่าบอกนะอ๋อผมนึกว่ามันต้องรอครับมันหลีตาอย่างนั้นน่ะ ไอ้ไก่ยังไม่สุก <laughs> เฮ้ย ไก่ตัวย่างข้ามวันแล้วนะเฮ้ย ไม่สุก ไม่ไหวแล้วกินผลไม้ไปก่อนแล้วกันนะ เมลอน อ๋อโอ้โหต้องทำให้มันเป็นชิ้นด้วย ได้8ชิ้น งับ กินเข้าไป โอเคตอนนี้หลอดอาหารเป็นสีเขียวเข้มแล้ว แล้วก็เลือดเพิ่มด้วยมันเพิ่มเลือดได้ด้วย โอเคเริ่มจากการสร้างบ้านก่อนเบยนะครับสร้างบ้านครับ ก่อนสร้างบ้านต้องสร้างโต๊ะคราฟก่อนครับ ใช้ lumber 16เราศูนย์เลย เอาไปสร้างอะไรหมดเนี่ยรู้สึกจะไม้ stick แฮะ นี่ lumber เอาสักให้เหลือ18นะครับเอาให้เหลือไม้ท่อนสัก18นี่ lumber เรามี40ใช้16เหลือ24ปุ๊บจากนั้นก็เอามาตั้งในวัโต๊ะนี่ ตั้งตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน น่าชั่วคราว จึ๊กโอเค แล้วก็นี่ครับเพิ่มได้อีกเยอะ โอ้โหนี่ครับท่อนไม้ แบบเป็นเพดานหรืออะไรบลาบลาบลาเยอะแยะ เป็นแผ่นเหล็กแผ่นมีแผ่นอะไรด้วยเนี่ยหลากหลายสีมาก ระหว่างที่เรากำลังคราฟนี่เราก็เอาไก่ไปย่างก่อนละกันครับ ข้าเชื่อว่าเองต้องมีวันศุกร์ ข้าเชื่ออย่างนั้น ต้องมีวันศุกร์สิสักวันนี่แหละ สักวัน <laughs> เราจะรอวันนั้นอ๋อนี่ไงโต๊ะคราฟ เยสแล้วก็มีการสร้างโต๊ะคราฟที่เป็นแบบเฉพาะของมันด้วยนะครับ โอ้โหแล้วก็มี การสร้างหลากหลายรูปแบบด้วย อันนี้ก็จะเป็นเตาเลยนะครับเตา ใช้128 stone นะครับใช้หิน128เตานี้คือเตาย่างเนื้อแน่นอนนะครับ อันนี้ big ระดับ big big เลยก็คือย่างได้เยอะขึ้นแน่นอน256โทษทีเรายังไม่รวยขนาดนั้น อันนี้เครื่องทอผ้านะครับ น่าจะเอาไว้สร้างพวกเครื่องแต่งกายหรือว่าชุดเกราะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น โต๊ะคราฟขั้น2นะครับ โต๊ะคราฟขั้น2ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสร้างพวกคอนกรีตได้นะครับพวกตึกอะไรเงี้ยนะ ตึกคอนกรีต โปสเตอร์ blueprint นะครับ ถังขยะมีถังขยะด้วย โอ้โหมีแบบขนาดเล็ก ยันขยะข้างทาง ของพวกฝรั่งก็ใช้กันครับโอ้โหมีที่ปิ้งบาร์บีคิวด้วย แล้วก็ smoker หน้าที่ลมควันครับ แล้วก็ที่ย่างแบบ basic เลย weapon นี้ต้องการซอสนะครับซอสมะเขือเทศหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ ซอสดาบนะครับดาบ แล้วก็โอ้ขวาน แล้วก็ <laughs> โอ้ยตุ่มเหล็ก จะเอาไปฟาดหัวใครเนี่ย โอเค แล้วก็นาฬิกา อ๋อ นี่ไงครับ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมกด O แล้วมันไม่ขึ้นบอกเวลา ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ craft นะครับ bucket canteen กระติกน้ำ นี่ แล้วก็ dynamite pickaxe axe เคียวเหรอ เอ๊ะเคียวนี่มันสามารถเกี่ยวไอ้พวกรกๆนี่ได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามันรกครับ มันรก เกี่ยวได้ ทำให้พื้นที่เราดูโล่งๆนะครับ แล้วก็จะได้ดูสบายตาด้วย เอ้ย อย่าฟันผิด อย่าฟันผิด ฟันเยอะไปมันไม่ดี เดี๋ยวเจ๊ง เดี๋ยวเจ๊ง เอ้ย จะสุกยังเนี่ย เอาเคียวจำๆไปก่อนครับ ให้พื้นที่ตรงนี้มันดูสะอาดสะอ้าน ดูแล้วน่าอยู่อ่ะ นะ เหมือนมาตั้งแคมป์ไฟครับ ตอนไปเข้าค่ายอะไรเงี้ย โอ้โห หวนนึกถึงวันวาน พูดแล้วน้ำตาจะไหล โดนแดกไปหลายยกเลยนะครับ โอ้ย เริ่มรู้สึกไม่ค่อยอยากนึกแล้ว มา จามไป โอเค ถางป่าก่อนครับ ถางป่า ช่วงถางป่า ซึ่งเกมนี้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีให้โหลดเถื่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องทำการใส่ ID กับ Password ด้วยนะครับ ในการเข้าเล่นเนี่ย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะ ผมก็กะว่าจะลองมาโหลดเล่นดูก่อนครับ แต่ว่าพอหาโหลดแล้ว หาไม่เจอเว้ย ก็เลยซื้อแม่งเลยครับ นะครับ โอเค ประมาณนี้ ดูดีอยู่นะ นี่ครับ แคมป์ชั่วคราว โอเคผมสำหรับเกม Rising World นะครับ part นี้ก็ขอจบเดี๋ยวก่อนจบ ไก่แม่งก็ยังไม่สุกครับ ไม่สุกง่ายเนี่ยไก่ ช่างมันคงจะไม่ใช่ย่างอย่างนี้แล้วมั้ง เดี๋ยวเข้าไปศึกษาอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคผมสำหรับเกม Rising World นะครับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปต่อ part หน้านะฮะ